สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามาเล่น ว่าวนะครับ ดูนะครับ ลมแรงนะครับ
นี่ครับ
โอ้ โห ไม่ต้องเลี้ยนดิน
บ่อปิวครับ นี่ครับโอ้ยคนเล่นเนาะว้าวว้าวเบาครับโอ้ยเบาเสียบตาคุณครับ ดูเบาครับโอ้ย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 มันจะเสียบ <laughs> เบาไปแล้วไปแล้วครับ เบาไปแล้ว เบาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แม่ครับเบา นะครับเบาตกแล้ว อยู่นั่นครับ นี่ครับเบา เสาเบาครับ มาถึงนี่เลยครับ
ไปที่เดิมครับ
ไปครับ นี่นะครับเบา นะครับกลับกันครับ
นี่ครับเราก็มาต่อกันเลยนะครับ
นะครับเบาของเขา
เอาอยู่ ไอพี่บอกว่า ไอพี่บอกทาง เอาไปไหนครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้นะครับเส้นนั่นแหละครับ
กล้องพร้อม
นี่ครับ เบาไปแล้วว้าวว้าวว้าวติดครับว้าวติดว้าวติด ว้าวขาด
เฮ้ย
ว้าวขาดแล้วครับว้าวขาด
มาครับ
นี่ครับว้าวขาด
ดูไหมครับ นะครับเราก็มาต่อนะครับเมื่อกี้มันก็ขออภัยกันด้วยนะครับ
เมื่อกี้บอลขาดครับ
ไม่ฮะเมื่อกี้เชือกนะฮะ ยังไงวะ
ทางนู้นครับทางนี้ครับทางนี้
โอ้
ดูครับว่าวไปแล้ว ว่าวไปแล้วอ้าวไปแล้วขึ้นไปแล้ว